สวัสดีครับ จากร้าน NRshop bowin ครับ วันนี้จะมาแนะนำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ของโทรศัพท์เข้ากับกล้อง 70mai นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดกล้อง 70mai รุ่นต่างๆไปนะครับ จะรุ่น A400 A500 A800 M300 หรืออะไรก็ช่างนะครับที่เป็น 70mai นะครับ ก็แนะนำวิธีใช้งานแอปเชื่อมต่อนะครับ ใช้งานจะคล้ายๆกัน หรือบางรุ่นจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ให้ลูกค้าก่อนอื่นนะครับ ให้ลูกค้าโหลดแอปมานะครับ แอปจะเป็นแอปตัวนี้นะครับ 70mai 70mai นะครับ อันนี้ผมโหลดใน iPad เนาะตัว Android หรือ iPhone ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวแอปจะเป็นสีขาวๆเขียน 70 นะครับ ติดตั้งแอปก่อนนะครับ ติดตั้งแอปเสร็จก็เปิดเข้าไปนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกของแอป 70mai นะครับ เข้ามาหน้าแรกมันจะมีปุ่มให้สมัครนะครับ จะสมัครด้วยอีเมลหรือ Facebook ก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือจะกดปุ่มที่เขียนว่าสมัครตัวสีดำๆก็ได้นะครับ กรอกอีเมล แล้วก็กดรับรหัสความปลอดภัยไปเปิดเอารหัสความปลอดภัยที่อีเมลมาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งค่ารหัสผ่าน เสร็จแล้วก็กด submit นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้าที่สำหรับเพิ่มกล้องเข้าไปในแอปนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ เราต้องกดเพิ่มอุปกรณ์ก่อนนะครับ วิธีการก็ตามไปเลยนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ เลือกหน้านี้นะครับ ตัวแอปจะถามเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสำหรับกล้องรุ่นพวกนี้นะครับ ไม่มีบลูทูธก็ยกเลิกไปนะครับ เราก็เลือกยกเลิกเสร็จก็เลือกตรงนี้นะครับ กล้องพร้อมหน้าจอนะครับปึ๊บนะครับสำหรับยังไม่เคยเชื่อมก็ตอบอนุญาตระหว่างใช้แอปนะครับแล้วก็จิ้มอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับปึ๊บเลือกเชื่อมต่อ Hotspot นะครับข้างล่างนะครับ เชื่อมต่อตกลงนะครับ ตรวจสอบไม่แน่ใจว่าเปิด Hotspot หรือยังตกลงนะครับ เราก็ดูที่โทรศัพท์นะครับ ว่าเราเปิด Hotspot หรือยังนะครับ วิธีเปิด Hotspot จากกล้องนะครับกดตามนี้นะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ ขวาสุดนะครับ เป็นปุ่มตั้งค่าของ A400 ก็เหมือนกันนะครับ A400 ก็เหมือนกัน จะมีปุ่มที่ขวาสุดเป็นปุ่มตั้งค่า A800 ก็เหมือนกันนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มขวาสุดไปที่หน้าตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนการตั้งค่าไปที่การตั้งค่าระบบนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เมนูแรกจะเป็น Hotspot Wi-Fi นะครับ เลือกเข้าไปเนาะถ้ายังปิดอยู่กดมันจะเปิดนะครับ เปิดเสร็จมันจะขึ้นรหัสผ่าน Wi-Fi ให้เรานะครับพอเราเห็นอย่างนี้เนาะเราก็ไปเชื่อม
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
Wi-Fi นะครับ เลือก Wi-Fi ของโทรศัพท์เรานะครับปึ๊บ Wi-Fi 70mai นะครับ รหัสผ่านก็ตามนี้ที่เรากดนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมหลุดไปเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
ไปหน้าตั้งค่า hotspot รหัสผ่าน ตามนี้นะครับ เชื่อมต่อ นี่ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเสร็จเราก็ กดย้อนกลับไปที่แอปนะครับ หรือไปเปิดแอปนะครับ ตัว กล้องจะให้เรากดยืนยันนะครับถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ให้กดส่งอีกครั้งนะครับ ปึ๊บ
กรุณาคลิกปุ่มยืนยันเพื่อสิ้นสุดการขออนุมัติ
เราก็กดยืนยันเพื่อการเชื่อมนะครับ กดยืนยันเสร็จตัวกล้องก็จะเชื่อมนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อได้แล้วเนาะ นะครับ เชื่อมต่อเสร็จ เราสามารถดูย้อนหลัง จากตัวกล้องได้นะครับดูย้อนหลัง วิธีการดูย้อนหลัง ก็เลือกตรงนี้ครับเลือกตรงอัลบั้มนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ติ๊กตรงอุปกรณ์เขาจะถามว่าอุปกรณ์หยุดบันทึกเมื่อเข้าสู่อัลบั้มนะครับเราก็ติ๊กไม่ต้องถามแล้วก็กดตกลงไปนะครับ กล้องจะบันทึกไฟล์ หลักๆจะบันทึกอยู่2ที่นะครับนอกจากลูกค้าจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เป็น hardwire kit กล้องจะบันทึกอยู่ 3-4 ที่นะครับแต่ถ้าปกติคือถ้าเราไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมกล้องจะบันทึกที่โฟลเดอร์ปกตินะครับกับโฟลเดอร์เหตุการณ์นะครับปกติคือเวลาเราขับขี่ปกติไฟล์จะถูกบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ memory เต็มจะถูกวนทับให้อัตโนมัตินะครับส่วนโฟลเดอร์เหตุการณ์คือกล้องตรวจจับ แรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่นะครับคล้ายๆอุบัติเหตุถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกล้องจะล็อกไฟล์มาไว้ตรงนี้นะครับไอ้ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์เหตุการณ์คือจะไม่ลบ ไม่วนทับ นะครับก็คือถ้าเราไม่ลบมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปส่วนโหมดการจอดถ้าติดตั้ง สาย hardwire kit ที่สามารถเปิดโหมดตรวจสอบการจอดรถได้ ถ้า มีไฟล์เกิดขึ้นก็แสดงว่าตอนจอดรถเรามีอะไรมากระแทกรถกล้องจะเปิดบันทึกขึ้นมาอัตโนมัตินะครับตัว Time Lapse ก็เป็นโหมดจอดรถนะครับ ส่วนภาพถ่ายกล้องสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ถ้าเรากดถ่ายภาพนิ่งไฟล์จะโผล่มาที่ภาพถ่ายนะครับไฟล์ปกติอยู่ที่ปกติก็จิ้มเข้าไปที่ปกตินะครับมันจะมีวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังแยกกันนะครับอย่างติดตั้งแค่กล้องหน้ามันก็จะโผล่มาแค่ตรงนี้นะครับกล้องหน้าจะระบุวันเดือนและเวลาที่มันบันทึกไว้เราสามารถเลือกดูได้ตามวันเวลาที่เราต้องการนะครับกล้องหลังนี่อันนี้ไม่ได้เสียบเนาะก็จะไม่มีไฟล์ถ้าเราติดตั้งกล้องหลังด้วยไฟล์กล้องหลังจะมาโผล่ตรงนี้นะครับอันนี้คือดูย้อนหลังจากกล้องนะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดไฟล์ สมมุติเป็นไฟล์เหตุการณ์ที่จำเป็นต้องดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปที่ไฟล์นะครับ หรือเลือกเล่นนะครับ เลือกเล่น เล่นเสร็จมันจะมีปุ่มดาวน์โหลดขึ้นมาข้างล่างนะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ อนุญาตปุ๊บ ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นพอมันอยู่ในโทรศัพท์เสร็จ เราก็สามารถส่งให้ใครก็ได้เนาะ ส่งไลน์ส่งอะไรก็ว่าไป จะส่งให้ประกันให้ตำรวจก็ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ใช้งานเสร็จ เราก็กดออกได้เลยตัวกล้อง เสร็จแล้วก็อย่าลืมยกเลิกการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ หลังจากกดออกเนาะ เพราะว่าถ้าเชื่อมต่อค้างไว้ถ้าเป็นโทรศัพท์ Android อย่างเงี้ย ตัวโทรศัพท์เราจะถูกตัดอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่า Wi-Fi ของกล้องมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าแอปรอบหน้าเราเพิ่มกล้องมาแล้ว กล้องก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลย ถ้าเชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็จะเข้าไปในกล้องนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ